สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ประจำวันที่เจ็ดมิถุนายนหกห้าเนาะ มาดึกหน่อยเด้อวันนี้ อังกฤษตัวเด่นก็คือสองกับสามตัวรองก็คือห้ากับหกนะคะ สองก็สอง สอง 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 สาม สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สาม สอง สาม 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 ห้า สาม แปด สาม เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด สามตัวก็สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า หก สอง สาม ศูนย์ สอง สาม ห้า สาม ห้า หก หรือเพื่อนๆจะจับหันน้องข้างบนก็ได้นะ ถ้าไม่ตามแนวทางของเราเนาะ ก็จับหันเอานะ ต่อไปเป็นเยอรมนี เยอรมนีของเราก็ ตัวเด่นก็คือหกกับสอง ตัวรองก็แปดกับสี่ แล้วต่อท้ายด้วยศูนย์เลยนะ ซื้อสามตัวไปเลย แปดสี่ศูนย์ หกแปดศูนย์ หกแปดสี่ หกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สามตัวก็ แปดสี่สอง สองหกสี่ สี่หกแปด แปดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็สามห้าหนึ่งเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง ตัวรองก็คือเจ็ดกับหกนะคะ ก็แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ก็จะซื้อเจ็ด เจ็ดหกศูนย์ สามตัวก็ได้นะ หกแปดเจ็ด แปดเจ็ดแปด หกเจ็ดเก้า เก้าแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสามแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางนี่ ถ้าจะรูดก็อย่างนี้เลย หรือจับซื้อสามตัวหันเอาเนอะ สองตัวก็สองหกหกสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองแปดแปดสอง หก แปดแปดหก เอาอย่างนี้ก็ได้นะ จับหันซื้อเอา ก็ดูตามแนวทางที่เราวางไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางนะ จะรูดก็คืออันนั้นหรือจับ สองตัวหันซื้อเอาเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ